สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่หลายคนในประเทศไทยกำลังจับตามองกันอย่างใกล้ชิด และเชื่อได้เลยว่าใครที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดคอมแพคที่ทั้งประหยัดน้ำมัน ขับสนุกและมาพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัย จะต้องถูกใจแน่นอนครับนั่นก็คือ Toyota Yaris ATIV Hybrid รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คันนี้ ซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญของ Toyota ในการนำเทคโนโลยีไฮบริดเข้ามาอยู่ในกลุ่มรถซีดานขนาดเล็กที่เหมาะกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันของคนไทย หลายคนคงทราบกันดีว่า Toyota Yaris ATIV เป็นรถที่ขายดีในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยจุดเด่นเรื่องราคาที่จับต้องได้ รูปลักษณ์ทันสมัยและการใช้งานที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและต่างจังหวัด แต่สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นด้วยการนำระบบไฮบริดเข้ามาใส่ไว้ทำให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แต่ยังช่วยลดมลพิษทางอากาศตอบโจทย์เรื่องสิ่งแวดล้อมที่กำลังเป็นประเด็นสำคัญของโลกในตอนนี้ ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Yaris ATIV Hybrid สองพันยี่สิบหก ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนโฉมไปจากเดิมพอสมควร ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าใหญ่ที่ออกแบบมาให้รับกับเส้นสายตัวถังที่โค้งมนอย่างลงตัว และที่สำคัญคือเส้นด้านข้างตัวรถที่ให้ความรู้สึกปราดเปรียว สปอร์ตและมีความหรูหรามากกว่าที่เคยเห็นในรถยนต์กลุ่มนี้ นอกจากนี้ยังมีล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ทำให้รถดูพรีเมียมยิ่งขึ้น เมื่อมองจากด้านหลังจะเห็นว่าไฟท้ายเลดถูกออกแบบให้เชื่อมต่อกันอย่างสวยงาม ทำให้ภาพรวมดูมีความกว้างขวางและมั่นคงขึ้น ฝากระโปรงท้ายถูกออกแบบให้มีเส้นสายเฉียบคม ทำให้รู้สึกทันสมัยและดูแพงกว่าราคาจริงอย่างชัดเจน ส่วนสีตัวถังโตโยต้าก็ยังคงให้สีที่หลากหลาย แต่สีที่คาดว่าจะขายดีที่สุดในประเทศไทยก็คือสีขาวมุกและสีเทาเมทัลลิก เพราะตอบโจทย์ทั้งความหรูหราและการดูแลรักษาง่าย ภายในห้องโดยสาร Toyota Yaris ATIV Hybrid สองพันยี่สิบหก ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ เน้นความกว้างขวางโปร่งสบายวัสดุที่ใช้ตกแต่งภายในถูกยกระดับขึ้น ใช้โทนสีดำและสีเงินที่ดูหรูหราและสปอร์ต แผงคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัย มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบ นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายขึ้น เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่เพื่อความสบายในการนั่ง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้หรือไกล เบาะหลังยังมีพื้นที่วางขาที่กว้างขึ้น ตอบโจทย์ผู้โดยสารตอนหลังที่ต้องการความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ที่ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายคนรอคอยในรถกลุ่มนี้ ในด้านสมรรถนะ Toyota Yaris ATIV Hybrid สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองอย่างคล่องตัว และยังสามารถเร่งแซงได้สบายเมื่อเดินทางต่างจังหวัด จุดเด่นของระบบไฮบริดคือการทำงานที่ราบรื่น เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานสลับกันอย่างชาญฉลาด ทำให้ทั้งประหยัดน้ำมันและให้สมรรถนะที่ดีไปพร้อมๆกัน ระบบเกียร์ที่ใช้เป็นแบบ อี ซี วี ที ที่มีความนุ่มนวลตอบสนองได้ดี และให้ความรู้สึกขับขี่ที่ผ่อนคลายมากขึ้น แถมยังเงียบกว่าเดิมเมื่อขับด้วยไฟฟ้าในความเร็วต่ำ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับการขับขี่ในกรุงเทพมหานคร ที่รถติดและต้องหยุดบ่อยๆ ค่าเฉลี่ยการประหยัดน้ำมันของรุ่นนี้โตโยต้าเคลมว่าสามารถทำได้สูงถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากเมื่อเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มมาให้เช่นเคยไม่ว่าจะเป็นระบบ Toyota Safety Sense ที่ประกอบไปด้วยฟีเจอร์อย่างระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถในที่แคบเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันที่เป็นมาตรฐาน สิ่งที่หลายคนกังวลเกี่ยวกับรถไฮบริดก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ แต่โตโยต้ารับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดให้ยาวนานถึง สิบ ปีเต็ม และรับประกันคุณภาพรถทั้งคัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่าการเลือกใช้รถไฮบริดในวันนี้จะไม่ต้องกังวลเรื่องค่าซ่อมบำรุงในอนาคตมากนัก อีกหนึ่งจุดเด่นของ Yaris ATIV Hybrid สองพันยี่สิบหก ก็คือการดูแลรักษาที่ง่ายดายเพราะโตโยต้ามีเครือข่ายศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาไม่สูงเมื่อเทียบกับรถไฮบริดจากค่ายอื่นๆ ทำให้เจ้าของรถสามารถใช้รถได้อย่างสบายใจและคุ้มค่าในระยะยาว สำหรับราคาคาดการณ์ Toyota Yaris ATIV Hybrid สองพันยี่สิบหก น่าจะเปิดตัวในช่วงประมาณ เจ็ดแสน บาทไปจนถึง แปดแสนห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจอย่างมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ผู้ใช้จะได้รับ ทั้งความประหยัดความปลอดภัยเทคโนโลยีล้ำสมัยและภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียมมากขึ้น เมื่อพิจารณาโดยรวม Toyota Yaris ATIV Hybrid สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่และครอบครัว